ในกรณีที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งถึงแก่ความตายสิ่งที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกคือบุคคลนั้นได้มีการทำพินัยกรรมไว้หรือไม่หากมีการทำพินัยกรรมไว้ทรัพย์มรดกจะต้องตกแก่ผู้รับพินัยกรรมก่อนหากไม่ได้มีการทำพินัยกรรมเอาไว้หรือพินัยกรรมที่ทำไว้ไม่มีผลบังคับทรัพย์มรดกจึงจะตกแก่ทายาทโดยธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดทายาทโดยธรรมเอาไว้ทั้งสิ้น6ลำดับหนึ่งผู้สืบสันดานส 2. บิดามันดา 3พี่น้องร่วมบิดามารดา4พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา5ปู่ย่าตายายและ6ลุงป้าน้าอาไม่ใช่ว่าทายาททั้ง6ลำดับนี้จะขึ้นมารับมรดกของผู้ตายได้ทั้งหมดพร้อมพร้อมกันนะคะดังนั้นลำดับแรกคือผู้สืบสันดานจึงเป็นลำดับที่1ที่จะต้องถูกนำาพิจารณาทายาทลำดับ2คือบิดามารดา กฎหมายก็ได้ให้สิทธิ์ในการรับมรดกร่วมกับทายาทลำดับที่1เสมอแล้วคำว่าผู้สืบสันดานหรือบุตรของผู้ตายนั้นบุตรแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายได้บ้างประเภทแรกคือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนั่นหมายถึงบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันโดยถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรก็ตาม บุตรที่บิดามันดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันมีสิทธิ์ได้รับมรดกได้หากภายหลังบิดามันดาจดทะเบียนสมรสกันหรือบิดาจดทะเบียนร,รับรองบุตรหรือสาลมีคําสั่งให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายประเภทที่2คือบุตรที่บิดารับรองโดยพฤตินัยการรับรองโดยพฤตินัยก็คือการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าตน เป็นบิดาของเด็กคนนี้หรือการส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูให้ใช้นามสกุลหรือแม้แต่ในเวลาที่แจ้งเกิดตนเป็นผู้แจ้งเกิดเด็กคนนั้นนอกจากนี้ยังมีบุตรอีกประเภทหนึ่งก็คือบุตรบุญธรรมบุตรบุญธรรมจะมีสิทธิ์ในการรับมรดกเช่นเดียวกับบุตรของเจ้ามรดกนอกจากนี้บุตรบุญธรรมยังไม่เสียสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกจากพ่อแม่แท้ๆของตัวเองด้วยทรัพย์สินที่มีทะเบียนเช่นบ้านรถยนต์หรือแม้แต่เงินฝากในบัญชีธนาคารจะมีการเปลี่ยน แปลงทางทะเบียนไม่ได้หากไม่ได้มีคำสั่งศาลตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้จัดการวรรดกหากท่านมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการขอตั้งผู้จัดการวรรดกหรือต้องการให้เรายื่นคำร้อง,องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการวรรดกท่านสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาพนักงานอายการที่สำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีหรือโทรศัพท์เข้ามาติดต่อเราได้ทุกเมื่อค่ะ